ทรงอธิษฐานความเพียรก่อนตรัสรู้ ภิกษุทั้งหลาย เราได้รู้ถึงธรรมสองอย่าง คือ ความไม่รู้จักพอ ในกุศลธรรมทั้งหลาย และความเป็นผู้ไม่ถอยหลัง ในการตั้งความเพียร เราตั้งความเพียร คือความไม่ถอยหลังว่า หนัง เอ็น กระดูก จักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระ จักเหือดแห้งไปก็ตามที เมื่อยังไม่รู้ถึงประโยชน์ อันบุคคลจะรู้ได้ด้วยกำลังของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษแล้ว เราจักหยุดความเพียรนั้นเสีย เป็นไม่มีเลย ดังนี้ภิกษุทั้งหลาย เรานั้นได้บรรลุความกตรัสรู้ เพราะความไม่ประมาท ได้บรรลุโยคะเขมธรรม อันไม่มีอื่นยิ่งไปกว่า เพราะความไม่ประมาทแล้ว การรู้สึกพระองค์ว่าได้ตรัสรู้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อเราเป็นผู้มีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาตนอยู่ด้วยตน ก็รู้จักโทษแห่งสิ่งที่มีความเกิด แก่ เจ็บ ตาย โศก เศร้าหมองเป็นธรรมดา ครั้นรู้แล้วจึงได้แสวงหานิพพาน อันไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่โศก ไม่เศร้าหมองเป็นธรรมดา อันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งไปกว่าอันเกษมจากโยคธรรม เราก็ได้บรรลุพระนิพพานนั้น อันหนึ่งปัญญาเครื่องรู้เครื่องเห็นได้เกิดแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ภพเป็นที่เกิดใหม่มิได้มีอีก ดังนี้